เอ๊ะเราอยู่ทีมงานไหนเนี่ย ทีมงานแปลกๆนะเนี่ย เอามาแล้วก็วิ่งดินเลยนะ
หาค่าน้ำมันก่อน
หาค่าน้ำมันกลับบ้าน อยู่กับทีมงานเสียบอยบอกไม่ฟัง
เขาวิ่ง3 คันก็ต้องเหยียบหน่อยเลย
เออนี่รับรถเพิ่มเปล่า ให้พี่เก่งขับ
รถขาดช่วงนะเนี่ย
พี่เก่งขับหกล้อเป็นเปล่า ขับหกล้อเป็นไหม
เอ็น
ฮะ
เป็น
เป็นนะ
ขับทำไมเราไม่ใช่รถเรา
นี่
อย่าแสดงเยอะใช่ไหมเดี๋ยวเขารู้
ไปซื้อรถมาขับเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูรถเสียบอยหน่อย
ทำอูอยู่บ้านที่
ไป นู่น อยู่ในทุ่งนา อู้นี่ตรงนี้ น่าจะฝนเพิ่งจะตก วันนี้ใช้รุ่นไหนขับเนาะ เฮ้ยใช้รุ่นไหนขับท่ะใช้รุ่นไหนขุด104เหรอใช่ไหม104หรือว่า75โอ้แถวนี้แห้งแล้งครับ ดูสิ ไม่มีหญ้าให้วัวกินเลยสักนิดหนึ่ง โอ้104ตัว โซนนี้จะเป็นโซนอำเภอ หนองหงส์นะครับ อู้ นาสูง สูงมากแถวนี้ น่าจะเพิ่งย้ายมานะเนี่ยเพราะว่ารอยวิ่งดินนี่ ยังใหม่ๆอยู่เลย นี่ เอ้าจอดทำไมอ่ะ เห็นคนมาเยอะหรือเปล่า เห็นคนมาเยอะแน่นอน เลย สะดุ้ง <laughs> หยุดก่อน หรือว่าจอดกินข้าว เอ้าไม่คมไม่ตักอ่ะ ดูดิ จอดเฉย กินข้าวยัง โอ้ลอกนา ซูเปอร์ XM เอาจัดหน่อยจัดหน่อย โอ้อาร์มพิเศษ โอ้ แจ๋วเลย รุ่นนี้ ใครๆก็อยากได้ครับ โอ้มาแล้วครับรถเสียบอย บางฝุ่นหน้าหายไปไหนอ่ะ ขาย
โอ้พี่เล็กขายหมดแก้มเชื่อไปขายมาได้เลย
<laughs> ขายอะไรมั่งอ่ะ วันนี้จานโอก็มาครับมาดู140ฮะ
ขับรถ
เหรอ
โอ้
โอ้ KT
อะ
725ฮะ
งานเที่ยวงานมา
งานเที่ยว นี่บางฝุ่นท้องช้าง โอ้ยดอก บังโคลนก็ไม่ใส่เอ้ยไม่ใช่บังโคลน กันชนหน้า ทีมงานบุญประสานนะครับ
ทางนี้นางรองน่ะ ถ้าเรากลับทางเดิมอีกไกลอีกเป็นร้อยอีกใช่ไหม
ไปทางนางรองเลย
พี่วุฒินำแล้วกัน
นี่ออกตรงนี้ไม่พี่ไม่ได้กลับ
นี่
เอ้า มาไงนี่โอ้ยครับ
โอ้เดี๋ยวนี้เดินสายแล้วบอก เดินสายถ่ายคลิปแล้วบอก
โอ้ยตัวนี้นี่
งานการไม่ต้องทำแล้ว
รีวิวกันนี่เทอร์โบหอน นี่เนี่ย หอนเนี่ย
ตอนนี้เรามาอยู่กับ SK 140
เรามาสอบถามเสี่ยท็อปหน่อยเครื่อง อันนี้ใช้เครื่องอะไรครับ
มิตซูบิชิ
รหัส
รหัส ไม่ใช่อิโนโมโตะ ผมไม่ใช่ชาติเจริญลบเลย นี่นะพี่น้องนะ
24ออกไปนี่เลยครับ
เลอะ
เออเลอะ
8 ตัวแค่เรียก2ตัว
เออ
ใบเทค
ออกไปนี่ก็ออกไปได้ครับเราก็จะไปร่วม
60เส้น รีวิวไม่เป็นอะไรอีก พูดมาถามอะไรอีก
ปุกกี้
เมื่อกี้
ออกไปนี่เจอรถขวา
0.7 พี่น้องนะ 5,000 ไอ้หนุ่มญี่ปุ่น
0.7 0.7ที่ไหน 0.6
0.6 นะพี่น้อง นะครับนะ
ไม่ไงมัน ไม่ได้วนท่อ
นี่คันนี้นี่เทอร์โบ โอ้คันนี้ใหญ่ยาวมากเลย บะสามมิตร
ห้างรถห้าง
รถห้างก็เอาเข้าอู่อะไปเลยไปเลย ไม่ชนหรอก
ขาย 1,500 ผมไม่ขายต่อเสียศูนย์หมด
เอ็มบอกว่าเสียคิดก็มา
มา
ถึงน้องกี่แล้วเสียทัด
นี่เสียท็อปน่าจะซื้อ104เนาะ เนอะ แต่เสียท็อปชอบฮิตาชิว่ะ
ฮิตาปิ ฮิตาปิไม่ต้องฮิตาปิ
แต่ 104มันก็แพงนะเราซูเปกอยู่ที่ประมาณตอนนี้น่าจะ1.8 ล้าน 1.8 ล้าน 9เนาะ ใช้ดีครับรุ่นนี้ ฟุตฟาสฟุตฟาส
ไม่ใช้ไม่ดีหรอกพี่
ฮะ
ใช้มันไปซื้อบุหรี่มันก็ไม่ไป
โอ้
ถ้าใช้รุ่นนี้ใช้ได้อยู่พี่ไปซื้อบุหรี่หน่อยมันไป
แต่โอว่าใช้ให้ซื้อบุหรี่ไม่ได้ ทำไมแกยกสูงจังเลย
เออได้เสียท็อปก็บอกเสียทุกอย่าง แค่อาจารย์รถขับจ้าโอ้ย140ขับ ขับไม่หรอก ขับ
ขับเมียเลย
ก็เหลือตรงนั้นหรือเปล่านะ ที่เราวิ่ง เราอยู่ขวามือ นี่ผมจะ
104เห็นเยอะแล้ว อยากเห็นรุ่นอื่น แบบว่าแปลกๆนะ104นี่เยอะ ไป
เดือนหน้า
ยัง
ครับ ห้างครับ แล้วดีหน่อยไอ้จ้างไว้เลยเวลาพักเที่ยงพักเช้ากลางวันเย็นเช็ดจระบีตามรั้วสนามเรา
อันนี้รถใครเสียบอย
รถผม
อ้าว มีรถนี้ด้วยเหรอ
แล้วก็รถห้างอีก2 คันอีกคันหนึ่งก็อยู่บ้าน
อ๋อ
ไม่ได้วิ่ง
พูดถึงว่ารถห้างรถพวกเนี้ยรถ เขาออกแบบพวกเกียร์พวกอะไรมันออกมาแบบใช้งานบ้านเราโดยเฉพาะ
ส่วนมากจะเป็นแค่เฟืองท้ายครับ
พวกเกียร์อะไรมัน
จ้างคนขับ
วิ่งแค่สี่สูบเองแต่แรง
450
มันเป็นนอกไง
450 โอ้
เครื่องใหญ่ตีขึ้นไป
บางเดือนทำเที่ยวได้เยอะมีพิเศษ
เดี๋ยวนี้เสียบอยก็ไม่ขับแล้ว
เพราะว่าอีกคันนึงบอกขายพี่อีกคนขับไม่มีรถขับ
อ๋อ
เลยต้องให้เขาขับ ตัวเองรอขับอีกคัน
คันไหนขายไอ้คัน สิงห์ฮะสิงห์ไฮเทคไง
ออกสีฟ้าๆนะพี่
เออ ขายเท่าไหร่
ขายไป48
ขายไปแล้วเหรอ
พอมัดจำแล้ว
อ๋อ
ถ้าสองเที่ยวอ่ะ
งานเที่ยวนะพี่น้อง
ค่าเราเท่ากันเราสองเที่ยว
ดะจะนาบ เสียบอยจ้างคนขับ
อยู่
วันเท่าไหร่นะ
รถดำใช่ไหมครับ
750
6 ล้อ
450
450
450
ครับ
แมคโคร
750 700
750
ครับ
มีพิเศษถ้า ตักเกิน100เที่ยว
130
ตักเกิน130มีพิเศษให้อีก100
120 ครับ
เป็น850
ครับ
โอ้แล้วรถดำอ่ะมีเที่ยวไหม
รถดำ เวลาเกียร์สิ้นเดือนก็มีพิเศษให้บ้าง
อ๋อ แล้วมีเด็กออยเลอร์เช็ครถด้วย
ครับ
เช็ด อาจจะระบีเช็ดต่างหาก
ครับ
คนขับไม่ต้องเช็ดเลย
ครับแค่ของแมคโคร
คนขับ ไม่ต้องอัดเลย
ครับ
คนขับมีหน้าที่ขับอย่างเดียวเลย
ครับ
โอ้เพิ่งเคยเจอนะเนี่ย
ดูออสไม่ได้ออสทำทุกอย่าง
ฮะ
ออสทำทุกอย่างอาจารย์ออส
<laughs>
สีกันรถเลย
ทำทุกอย่างทำได้พี่แต่ว่าบางทีคนขับมันเหนื่อย
ออสทำทุกอย่างนะออสไม่ไหวออสเหนื่อย
เหนื่อยใช่ ไหนจะจระบีไหนก็มันก็ตักดินไม่หยุด
ครับ
จานรถนี่นะจะ อัดไม่แตงด้วย
เออ
โอ้
จระบีรถด้วยอัด
จานรถนี่ทำคนเดียว
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเลย นี่เมื่อวานก็ไปขึ้น
โอ้แห้งกิ๊บเลยดู
ตัวนี้อาร์มพิเศษนะ
คันเก่า
กี่ชั่วโมงแล้วเซบอยคันนี้
เกือบ5,000แล้วครับ
เกือบ 5,000 ชั่วโมง มาแล้วไอ้75ขุดอยู่ไหนนี่
อยู่น้องกี่ครับลอยลาว
ขุดอะไร
เป็นงานชั่วโมงครับ
อ๋อทำงานชั่วโมง
ครับ
อันนี้คนที่ไหนครับเนี่ย
คนที่บ้านครับ
คนในหมู่บ้านเลย
ครับคนขับคันที่ว่าบอกขายเหรอ
อ๋อ450ถือว่าแพงมากเลย เอานั่นเด็กออยเลอร์หรือเปล่านะ โอ้ไม่ใช่เสียติน
ผมขับ บอกกับพื้นรถติดกันครับ ถ้าไม่โหลดไม่ได้ครับ บอก
นั่งเหมือนคนแค่นะขับรถ ซิ่งซิ่ง
อันนี้ไว้ลากพ่วงเลยลาก 70ใช่ไหม
75ลาก
เฮ้ยลาก75
ใช่ครับ
เราไป เราสูงกว่าแม่เราไป โอ้ผมขับไม่เป็นหรอกขับยากขับไม่เป็นเลย
ตอนแรกขับไม่ได้พี่ ชินหลังๆมาชิน
แค่นั่นน่ะบ้านแค่บางเดียวก็ขับยากเราไม่เคยขับเลย
ครับ
คนขับ750ถือว่าได้ราคาครับ ไม่มีหักอะไรใช่ไหม
ไม่มีหักครับ
ค่าข้าวค่าอะไรก็กินหมดนี่เลย
ไม่มีหัก ครับ
แล้วใครขับเทรลเลอร์เวลาย้าย
คนขับแมคโคร ย้ายเองไม่มีค่าย้าย ปลายท่อไอเสียขาด
ฮะ
ปลายท่อไอเสียขาด
เนี่ย
ครับ
ถึงว่าเนี่ยไม่ค่อยดัง เสียบอยเสียแซมวิ่งไหน
เสียแซมไปขายหวย
ฮะ
ไปขายกลับบ้านครับ
กลับบ้าน
ครับ
ทำไมไม่ได้วิ่งเหรอ
ไปขายหวยครับ
ขายอะไรนะ
ขายหวย
ขายลอตเตอรี่
ครับ
<laughs>
ครับ
งานเข้าโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
ครับถึงแล้วบอก